สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันเด็กแห่งชาติครับคำขวัญของวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตครับท่านผู้ชมครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมมีลูกๆหลานๆให้ท่องไว้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นคำขวัญเนี่ยเป็นคำขวัญที่ทำให้เด็กๆฝังใจแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในวันเด็กสองเมนูที่เตรียมเอาไว้เนี่ยเรียกว่าเด็กๆต้องชอบกันแน่เลยครับเป็นบะหมี่กรอบราดหน้าไก่นะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นกุ้งหวานซึ่งมีความหวานแล้วก็ความเค็มตัวกุ้งกรอบๆเนี่ยมีไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองทำแล้วก็ให้ลูกๆหลานๆซึ่งตรงกับวันเด็กวันนี้กันนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับสองเมนูที่จะเกิดขึ้นในรายการวันนี้กันครับ เอาหน้าอกหน่อยสักชิ้นนั้นนะพอละชิ้นนั้นก็พอแล้วครับ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท เย่เห็ดฟางเอ้ย ท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวครับเมื่อกี้เราเดินไปซื้อไก่ที่ตลาดแล้วเราก็ไปซื้อผักมีแครอทมีคะน้าฮ่องกงมีบรอกโคลีแล้วก็มีเห็ด เดี๋ยวเราก็จะมาทำบะหมี่ทอดกรอบแล้วก็ราดหน้าบะหมี่ท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อจะมาทำเมนูแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมชอบร้านไหนนะซื้อร้านนั้นเอาอย่างนี้ก่อน ชอบร้านไหนซื้อร้านนั้นบางทีเราดูยากนะครับบะหมี่ใหม่เนี่ยเราต้องเอามากินเลยเนี่ยตัดมาเสร็จๆร้อนๆเป็นเส้นมาแล้วมาลวกอย่างนี้ไม่อร่อยครับต้องทิ้งไว้ในตู้เย็นสักพักหนึ่งครับอย่างน้อยต้องมีสักวันสองวันนะครับเพื่อให้แป้งอยู่ตัวนะครับแล้วก็ค่อยเอามาแต่ข้อสำคัญนะครับคืออย่าไปซื้อที่แบบเขาเปิดไว้หน้าไว้อย่างนี้เพราะเส้นมันจะกระด้างแล้วแข็งหมดต้องให้อยู่ในถุงพลาสติกนะครับแล้วแช่เย็นเอาไว้แล้วท่านผู้ชมเวลาซื้อมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรมันจะเป็นก้อนนี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะทำบะหมี่น้ำจะเป็นราดหน้าแบบนี้หรือจะบะหมี่ทำอะไรก็ได้ก็จะต้องนี่ครับนวดอย่างนี้ คือกำลังขยายเส้นให้เขานุ่มออกมาก่อนไม่ต้องเป็นตัวนะครับท่านผู้ชมก็ขยับออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับ เส้นเขาก็จะแยกจากกันเพราะตัวแป้งที่เขาหมักรวมไว้ในก้อนเนี่ย เขาก็จะถูกแยกออกจากกันแต่ท่านผู้ชมถ้าไม่กดเนี่ยบางครั้งมันจะแยกยากเห็นไหมครับบางบางจุดเนี่ยจะติดกันฉะนั้นพอได้มาถึงแล้วให้กดนะครับให้กดอย่างเงี้ย บางทีเราคุยเนี่ยเราดูยากว่าบะหมี่มีไข่เยอะไข่น้อยดูยากมันเป็นเส้นอยู่แล้วครับเราก็เชื่อคนขายนะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือเชื่อคนขายก็แล้วแต่ดูยากดูง่ายก็แล้วแต่เลือกเส้นเล็กเส้นเล็กไว้ก่อนนะครับเพราะบะหมี่เวลาสุกเนี่ยถ้าสมมติลวกเนี่ยต้องแป๊บเดียวจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าลวกจนเส้นอืดไปหมดลวกแป๊บเดียวใส่น้ำเย็นแล้วลวกน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้เส้นบะหมี่ที่กรอบมากๆแล้วก็อร่อยมากไม่ว่าจะทำบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำนะครับแต่ข้อสำคัญคือบะหมี่แห้งจะต้องเส้นกรุบๆอร่อยอร่อยครับอย่างนั้นแหละครับบะหมี่ของผมที่จะทำบะหมี่ราดหน้าอันนี้เนี่ยผมเลือกเส้นเล็กไม่เลือกเส้นใหญ่นะครับเพราะเส้นใหญ่เวลาเราลงทอดฟูแล้วเนี่ยมันจะฟูแล้วก็มันเรียกว่าอะไรใช้เวลานานมันจะไม่กรอบมากแต่เส้นเล็กแบบนี้กรอบดีนะครับเอาละครับเราได้รู้เรื่องบะหมี่ไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือไก่ผมเลือกซื้ออกไก่นะครับเพราะว่าบะหมี่ราดหน้าของผมเนี่ย ใช้ปรุงรสเรียบร้อยผัดไก่เรียบร้อยแล้วปรุงรสแป๊บเดียวนะครับไม่ใช้เวลาเคี่ยวซอสนานเพราะนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้สะโพก ผมใช้อกแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมต้องการเคี่ยว หน้าบะหมี่ให้นานๆหน่อยเนี่ยนะครับควรจะใช้ สะโพกไก่เพราะมีมันแทรกนะครับแต่อกไก่เนี่ยผมใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ใส่น้ำปรุงรสเรียบร้อยเนี่ยใช้ได้เลยแต่ว่าอันนี้ ผมเลือกอกไก่ อกไก่เวลาผมหั่นเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่เอาหนังเลย เวลาเราหั่นอกไก่ อันนี้เป็นเราเรียกว่าสันในนะครับ สันในของอกไก่อย่างเงี้ย ผมก็ใช้มีดเนี่ยนอนมีดและหั่น บางๆนะครับ เนื่องจากเราต้องการให้เขาสุกเร็วมากๆนะครับแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเส้นเส้นของอกไก่เนี่ยจะวิ่งตามยาวแบบนี้นะครับเนี่ยวิ่งตามยาวแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับหั่นทีเดียวอย่างนี้บางๆเงี้ยครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันว่าราดหน้าบะหมี่กรอบของผมจะทำง่ายขนาดไหนครับแล้วเหมาะสำหรับวันเด็กที่กำลังจะมาถึงยังไงท่านผู้ชมติดตามชมกันดูนะครับแต่ตอนนี้ไปเรียกน้ำย่อยในช่วงของยอดร้านเด็ดกันก่อนครับ ช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ยอดและเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านบะหมี่ก้อน ร้านที่มีความโชกโชนในเรื่องความอร่อยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ที่เริ่มขายตั้งแต่ชามละ แปด บาท จนมาถึงปัจจุบัน ใครล่ะจะไปอดใจไหว เพราะเกี๊ยวกุ้งปูชามนี้ มีทั้งกุ้งตัวโตๆและเนื้อปูเป็นก้อนๆ มาในน้ำซุปหอมๆอร่อยเกินบรรยาย หอมหวนชวนให้ลองต้องข้าวผัดปู ที่ผัดมาจนแห้ง เมล็ดข้าวเรียงสวย มากับเนื้อปูส่วนกล้ามในจาน ใครได้ทานเป็นต้องติดใจ จะลูกค้าหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ก็ต้องยอมให้กับบะหมี่ราดหน้าไก่ ที่ทางร้านทำเส้นบะหมี่เองกับมือ จึงทำให้อร่อยเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร อย่าเพิ่งวางช้อนเด็ดขาด ถ้าได้ยินชื่อเมนูบะหมี่เกี๊ยวกุ้งปูหมูแดงแห้ง เริ่มขั้นตอนความอร่อยด้วยการลวกบะหมี่ แล้วใส่ในชาม พร้อมกับกวางตุ้ง ใส่กระเทียมเจียวต้นหอม เพิ่มความเข้มข้นด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ตามด้วยหมูแดงและปูแบบจัดเต็ม สุดท้ายใส่เกี๊ยวกุ้งลงไป เพียงแค่นี้ก็ทำให้คนในย่านบางลำพู และผู้ที่มาเยือน ติดใจจนต้องยกนิ้วให้ไปเลย
Sitting here, let's work this mother out.